มานั่นแท้บักอ้วนนะ มันบอกสาย มันมาสายอยู่
งูมันเข้า
งูมันเข้าทีหลัง
เออ งูเพิ่งเข้า
บอกเข้าก่อนหน้าแล้ว เราคิดอยู่นี่ไว้
กูบอกให้น้อยเล่นเยอะนะ 932 เนี่ยไอ้เหี้ย ถ้ามาคู่ 93 แน่วะ
ไปอยู่ข้างหน้าหมดเลย
สองเรื่องหวยอยู่ตรง
027
ไม่ต้องเลย จาน 67 ที่จานนี้เนาะ จานที่จานนี้เนาะ เดี๋ยวโดนนะมึง ไปนอนส่วนพ่อ ไป นอนที่นอนไม่มี <laughs> มันซักมาแล้ว
มือปู่มา กินหมูกระทะพอดี
เขาให้ไปเอาตู้เย็นหนึ่ง
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จเลย ซ่อมไม่ได้ ผมเจะโทรบอกว่า บอกบ้านเขา เขาจะเอาไปส่งให้เลย ใจดี ค่าคิดค่าส่งค่าซ่อม
พันห้า
ไม่อยากเห็น
Is the end of paradise?
ขายร้านของเก่า
Tried to put out my fire.
เออ ถ้าเย็นข้างล่าง เย็นข้างล่าง
Take me down to the wire.
แพงดิ 3,000 เขาบอกแล้วบอกคุ้มหรอก
Time comes, I believe start to stay. We fight all of our might. Listen to the battle cry. Come on, this is do or die. Ready, unite. Fall from the sky. Listen to the battle cry. Ready to rumble.
เออ
I am reborn. My flesh and bone.
ถูก หัน นี่ให้เป็นป่ะเนี่ย
We fight all of our might. Listen to the battle cry. Come on, this is do or die. Ready, unite.
เรื่องกินอะไรข้าว
ไข่เจียวครับ
ก็มาละเลย
เรื่องมาละ
ทอดไข่เจียวยัง
มีแก้มเครื่องเลยกับ
เอาเลยทอดไข่เจียวยัง
มันนี่พวกไข่เจียวเลย
มันจะแพงมันจะเพิ่ม
เอาไข่เจียวอีก อย่างนึง
I trained myself for this on Bermuda.
ไข่เจียวกับหอมหัวใหญ่หมดจัง
Apparently, I'm special enough to be the chosen one.
มาหลายคนอย่างนี้นะตามใจกันไม่ถูกแล้ว
แล้วทำไม ชาร์จเล่นไปด้วยเลยนะ
สตรีมสด อัดลง
วางก่อนวางก่อนมันระเบิดแล้ว
เดี๋ยวจะระเบิดใส่มึงนี่แล้วเนี่ย
ก่อนแง่ตรงนี้ ให้คุณแง่ๆเลย ชาร์จไปลงนะ
เออนู่นบ่มีบ่มีแล้ว
จะไปกับพ่อหรือไม่ไปมั้ง
ไอ้เท่ง แค่จะแปลงไฟนี่หว่ามันเป็นแค่
เออเออ เอออยู่วัดเลย มันเปิดไฟใช่ไหมเปิดไฟมันเป็นแผงมันเป็นไฟฟ้าเลยนะ มันแปลงจากแบบ ของเลย
First blood.
มันก็ตัวมันก็ใช้ได้เลยนะมันก็มีแผง นั่นแหละชาร์เจอร์มาลงหม้อแบต ถ้ามี อินเวอร์เตอร์ที่จะซื้อเนี่ย
Double kill.
5,000 บาทเนี่ยเราคีบหม้อแบตแล้วใส่เท่าไหร่ได้แต่เรายังต้องใช้น้ำมันอยู่เข้าใจว่ามันก็เปลืองไงถ้าเราใช้พลังงานแสงอาทิตย์ แผงมันประมาณ 2,000 กว่าบาทมันมีแผงมือสอง ไม่หมื่นนั่นนะ ใส่สองแผงนี่ปักได้เลยยิ่ง ไม่ได้เปลืองเลยเลย ดูทีวีแอร์ได้ด้วย มันขายแพงไป
แค่นี้เหรอ
เออที่ประกอบชุดเสร็จแล้ว8-9 พันโอ้โหเรื่องนี้
ดูสักดี
โอเค บ้าได้แบ่งกันแล้วคุย
นะ
3 บาทนะ กูไปคุยบอก3 บาทได้แล้วนะ
มึงบอกอะไรใช่ปะ
เออ ให้6 บาท มันขาย
First blood.
เอาเหมือนดู
ทำเสียงอะไร
Triple kill.
กัก15 วันแน่นอน ต้มน้าไหนอะ มันอยู่เนาะยินบ่
เดี๋ยวช่วย
อืม บาทเอาเฮ้
โบไหล โบไหลมันหนักขนาดนี้ดีเลยแล้ว
ใส่ที่
อืม
ถ้าคราวที่แล้วนะโอ้โหมันตกสบายเลย ล่างบอลไม่หมาเลยเนาะวะ ไม่ว่าเลย
ไม่ว่าเลย เออ
หวานแล้วแต่เนาะ โอ้โหต้องจะตกรอบนี้ที่บัว ไม่ได้ไป
First blood.
ว่าไง นะ เขาไม่เอาเลยเอาขึ้นไปนี่เลยเขาบอก
เอาพรุ่งนี้
ถ้าไม่เอานะ
เมื่อวานไม่เอาเขาเอาแกะลูกนี้ ไป
ผมบอกว่าไม่ต้อง
แดง
Triple kill.
นี่จะโทรศัพท์กูแม่ง
ที่
โทรตามพี่โบว่าไงนะ มึงค้างอยู่โบ มันมาบอกมึงตัวไหนว่าเจอมันเหรอ
เออมันตอน
อ๋อ
มันก็ทำให้เองไง ทำไปที่พวกแล้ว เอากระเป๋าใส่ที่ใส่ของ
วัยรุ่น2,000นะบอ
นะครับ
2,000แล้วผมนะ ให้กูให้มันไป ให้มันไป50 โลเป็นไอ้ กำไร
ใส่
ค่าใช้จ่ายค่านู่นค่านี่พอละมั้งเข่งนึงยกให้มัน ไอ้250 โล200 โลนี่นะ กำไรก็ได้
First blood.
ได้ รู้จักมันแค่ไอ้โบอยู่ กูเหลือแค่ไอ้โบ ผมไม่คิดว่ามึง ผมไม่เกี่ยวไปที่คนนี้
เอลที่
แกะมันจะนั่นหรือ
เหลือง
Double kill.
มันแน่นเป็น
Triple kill.
รู้แล้วกูเอาไปให้มันแทนได้ กูก็ช่าง5 บาท ใช่ไหม โต๊ะนั่นน่ะถ้า ไม่บ่อยกูไม่ ให้มันเลย ถ้าขาดทุนก็ ไม่ช่าง กูให้มันช่างเลยก็ต้องช่างหน่อยเนาะ
ให้คนเลย
กู ไปมันขึ้นรถแล้ว บอกน่าจะส่งไปทักเลย เข้าใจแล้วเนาะ
เราสั่งลูก ไม่เป็นไรหรอก กลับไปกิน ลุกเนี่ย
จะกินได้เลยเนี่ยอยู่ เปลี่ยน นะ เปลี่ยน คุยไป ผมก็ช่วยกันไป บางครั้งเราก็ได้กลับเราบ้าง เข้าใจเปล่า 100 200 โลก็เป็นพัน เราก็ได้ตังค์งานไปรอบนี้ไป
First blood.
ส่งให้เกียว ให้เกียวขายก็จะหมดนะ เขาขายถุง 30 บาท
Thanks.
ไม่ได้เห็น มันตาย ตายดีเนาะ จางแตกชัดเลย แตกวะ ขึ้นที่เดียว
ได้ดีจะขายร้านที่ยางลง ยางลง
แต่เจ้านี้มันขึ้นมาที่สอง
Triple kill.
เจ้านี้ยังว่าอยากไป มันดีมากเลย ถ้ามี
ได้แล้ว
กล้าบอก เรามาเลี้ยงคน
เยอะ มันเยอะทางภาคกลางว่ะ มันใต้ทางภาคกลาง เพราะว่า คนเยอะ
เดี๋ยว ไอ้ทรงอิทธิพลความแรงเยอะ มันติดคืนไปภาคกลางนี่มันโดนหมดนะ เราเนี่ยพิษณุโลกเนี่ย เหนือคือเชียงใหม่ ภาคเหนือ
มันดัน
ดันมาแล้ว แต่ภาคเราเนี่ยมันรัก บางทีอะ โอ้โห อิทธิพลใต้อะไรเนี่ย สมมุติผ่านช่วงแค่ผ่านทางสายล่างมันวนอยู่ ถ้าอีสานก็โดนอีสานตอนล่าง อีสานตอนบนนี่ไม่โดน แล้วปรากฏการณ์มันเกิดขึ้นเลย ไอ้ทางนู้นทางนี้ โคราชทางนี้อะไรฟ้าแดงปั๊บอยู่ เอาแล้วไอ้ทาง
First blood.
เอาทีเนี้ยเขาบอกเกิดอะไรขึ้น
แต่นี่แรงเนี่ย ฝุ่นเนี่ย ที่ 8 ที่ 9 ที่ 10
เขาบอกแล้วไอ้ที่มันของขึ้นที่สูงได้เลยอะ
อายุนี่มัน
แล้ว
Double kill.
นี่
วันที่
นั่น
Thanks.
ที่ 5 ที่ 6 นี่เขา
ขึ้นแล้ววะ
ดึงความชื้นประเทศไทยไป ดึง ความกดอากาศมัน ดูในเฟซอยู่ ดูวันนี้ เอ๊ะ
นี่ปู่มาแล้ แล้ว
มีเมฆ
มีปูม้าเหรอ
มึงไม่มาไม่โทรมาเลย
กินแล้วมั้ง
That helped me work up my appetite.
ไม่จะโทร
Mukbang time!
สบายว่าโทรศัพท์พ่อไปนี้ วันนี้สูตรอาจารย์เข้าสองตัวเดียวงวดที่แล้วเข้าเก้าบอกเข้า เป็นปีบอย่นเข้าสองบอเข้าแต่เข้าอยู่เข้าสอง
บอกว่า บอกว่าทำไมพ่อไม่ทดเลขกระดาษเลย